ไอ้คนส่งพัสดุมันจะจับของเราโยนแบบไหนมั่งอะไรยังไงมั่งใช่ไหม
มารับเองด้วยตนเองเลยนะครับ พี่เปียกจากชลบุรี ขอทำคลิปหน่อย <laughs> ตัวนี้เป็นชุด เอามอเตอร์มาให้ทำ นี่มอเตอร์เป็นอย่างนี้เด้อพี่น้อง มอเตอร์อย่างนี้ มอเตอร์ที่เป็นตูดแบบเนี้ย เหมือนร้อยสิบนะแต่ว่า ข้างในเป็นแม่เหล็กเล็กๆเลย ได้เหมือนกันจะเป็นบาร์ใหญ่ๆมันต้องตัดบาร์ตัวนี้ออก นี่ ช่างก็ตัด modify ตัดบาร์ออกให้เลย เพราะมันไม่เหมือนกับที่ช่างทำนะ ของช่างทำทำแบบนั้น นี่ลูกค้ามารับเองเลยครับ ของช่างมี สองตัวเด้ มีเก้าเมตรเด้ร้อยยี่สิบ ตอนนี้ พี่เปียบอกเอาไปลองดูก่อน ที่บ้านก็มีชุดใหญ่ด้วย
เป็นชุดโซลาร์เซลล์
อ่าเป็นชุดโซลาร์เซลล์ชุดใหญ่ชุดสี่สิบแปดโวลต์แต่นี่คือเอาไปลองดู ระบบยี่สิบสี่โวลต์ ใช้โซลาร์เซลล์บวกกังหันลมเหมือนที่ของช่างลอตโต้ทำตัวใหญ่นะใหญ่เท่าคนไหม พี่เปียกยืนหน่อยนะ ตัวใหญ่ไหมขออนุญาตด้วย <laughs> ขอบพระคุณนะครับผมมารับเองก็ดีพี่น้อง <laughs> จะได้ง่ายๆไม่ต้องกลัวโดนหลอกนะ ตัวนี้เป็น ถ้ามาเอาเองช่างเอาเจ็ดพัน ช่วยค่าน้ำมันนะปกติเจ็ดพันห้านะ ถ้าส่งไปให้ ช่างเอาแค่เจ็ดพันบาทถ้าใครมีมอเตอร์นะแล้วก็สั่งต้องบอกก่อนล่วงหน้าดิเผื่อมันต้องเตรียมสต็อกนะ บางทีเราไปไม่ทันเนี่ยพี่น้องจ้อๆ กระชั้นชิดเนี่ย ต้องเตรียมท่าอยู่ประมาณสักสองอาทิตย์นะถ้าถ้าใครจะเอา พอต้อง มาถึงปุ๊บไม่ไม่ใช่ว่าจะจับใส่ได้ด้วยนะเราต้องมาทำตำแหน่ง มาดูเรื่องมอเตอร์ มาวัดค่าพวกนี้อีกนะมันต้องให้นั่งรอเป็น สองสามชั่วโมงอีกนะต้องเผื่อตรงนี้ด้วยนะครับ เผื่อใคร มีมอเตอร์อยากให้อยากมาเอง หรือจะให้ส่งไปให้ ก็ก็ได้เหมือนกัน โอเคครับผมขอบพระคุณครับ